สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่าน วันนี้ผมช่างไวนครพนมมีงานมาให้ชมนะครับ เป็นงานยิงปลายิงหนูงานรางงาน ทั่วไปแหละครับ เป็น <coughs> ตัวแรกนะครับ เป็นรางนะครับ ไปโคราช อันนี้น้ำนะครับ สีไม้ก็จะประมาณนี้ ให้ดูสีไม้เลย น้ำที่หยดมาจากตรงนี้เนาะ ราง1.30 เมตรนะครับ ช่วงชักอยู่หน้าไกลหลังปีกอยู่80นะครับตัวนี้ ก็เลี้ยวปลายให้หน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ก็เท่าๆนิ้วโป้งนี่แหละ แล้วก็ ตัวนี้เป็นของพี่ อู๊ดนะครับ เป็นปืน2ระบบ งานดิบสั่งมาตั้งนานนะครับ ปิดท้ายด้วยเป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นไกมีเซฟเนาะ นะครับ ตัวนี้ครอบไกผมดัดเป็นสี่เหลี่ยมไปให้ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นปีก เลดกลมครับ ยาวหัวท้ายอยู่ที่1.30 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นทรง CZ ท้ายอ่อนๆเลยนะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ CZ ท้ายอ่อนมันจะสไตล์นี้แหละ ก็อยู่ที่1.30 เมตร ก็เป็นยิง2ระบบนะครับตัวนี้ แล้วก็มาให้ดูงานตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปืนยิงหนูลูกไม้นะครับ เป็นระบบไกกล่อง น่าจะเคยรีวิวให้ชมแล้วแหละ ก็จะส่งงานแล้วครับ สั่งมาก็เกือบปีครับ10 เดือนได้ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ความเงาไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้เงาวับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ ชื่ออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ เป็นงานยกยิงรางเนียมนะครับ ปีก โรลเลอร์ เป็นรางบอลแท็กนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ งานได้ 50% แล้ว เหลือขัดแล้วก็ประกอบให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับ เจ้าเดียวกันนะครับ เป็นด้ามชิงชันดำ เงานะครับ เป็นด้ามชิงชันดำรางชิงชันแดงครับ เป็นยิงหนูลูกไม้เหมือนกัน ใส่กันได้นะครับ ลูก เป็นไกกล่อง นี่ครับ นิ่มครับ ไม่แข็งไม่ลั่นแน่นอนครับ นี่ครับ มันจะประมาณนี้ นี่ครับ ใช้ลูกง่ายยิงง่ายครับ หัวก็ เป็นหัวแบบนี้เนาะ หนักๆไปเลย ตัวนี้ ยาวอยู่1.50 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เจ้าเดียวกันครับ ตัวนี้ไกผมยังไม่ใส่ยังไม่ประกอบให้เลย ผมจะมารีวิวก่อน เพราะว่า กลัวจะไม่มีเวลานะครับ นี่ครับ ก็เงาๆเลยครับ มันย้อนแสง มันก็เลยดูมืดๆนะครับ ส่วน งานตัวนี้ผมจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ คิวงานนี้ ก็ เป็นงานแบบ บ้านๆครับ รูปทรงง่ายๆ แล้วก็วันนี้ก็ มีงานมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจงานแบบไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ งานก็ทำเรื่อยๆครับ ก็ขึ้นทุกวัน ขึ้นงานทุกวัน แค่ไม่มีเวลามารีวิวให้ชมนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาครับ วันนี้ก็จากไปก่อนครับ สวัสดีครับ